พี่น้อง สวัสดี ชาวยูทูบ มา พบกับตึ๋งลูกอีสานคือเก่าล่ะ มื้อนี้สิมาลองเทสว่า แนวปลดหัวมันนี่แนวปลดดัมนี่มันสิดีบ่ ใส่สายดัมแล้วใส่สายปลดแล้ว ตะกี้มันเป็นเชือกดึง ก็เลยไปซื้อตัวนี้มานี่ ซื้อตัวปลดดัมมา เส้นละ 1,050 บาท 4 เมตร 50 ความยาวมัน เอามาใส่เสร็จแล้ว เนี่ย เอามาใส่เอง เอามาใส่เอง ที่แรกก็ไปช่างเฮ็ด ช่างเฮ็ดตัวนี้หักนี่ เฮ็ดหักก็เลยมา ช่างเฮ็ดหัก เฮ็ดหักเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยมาเฮ็ดเอง เดี๋ยวสิยกขึ้นให้เบิ่ง ยกขึ้นยกขึ้นกดตัวธรรมดาตัวคอนโทรลของอันผานหน้าล่ะ ของผานหน้า ยู้ลง ยู้ลงไปยู้ลงไปมันก็สิขึ้นนะ ยู้ลงไปก็สิขึ้น เอาขึ้นให้สุดเลย สุดไปอะสุดแล้ว นี่สุดแล้ว ความสูงได้ส่ำนี้แหละ กระบอกของมันมันสั้น ถ้าเป็นกระบอก BM ของฟอร์ดมันสิยกให้สูงกว่านี้อีก แบบตั้งเลยล่ะแบบตั้งเลย บาดนี้สิลองปลดเบิ่งว่ามัน สิทิ้งตัวใหม่บ่ว่าสิผ่านบ่ เฮ็ดเอง บ่ต้องไปจ้างเขาเจ้าจ้างเขาเจ้าเสียเงินซื่อๆหมู่บ้านไปให้เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดของเฮาหักเนาะ โอ้ยนี่เฮ็ดหักเห็นบ่นี่เลยมาต่อใหม่นี่ ได้ต่อใหม่เด้นี่ ปานนั้นเอาเงินเฮา200อยู่ เดี๋ยวสิปลด ว่ามันสิ ผ่านบ่ เฮ็ดเสร็จแล้วก็เลยเอามาเทสอยู่นะ ถ้าเบิ่งเด้อ สิปลดตัวนี้ สิปลดตัวนี้แล้วว่ามันสิโลนบ่ เนี่ย สิดึงตัวนี้มาหาเจ้าของดึงมาทางนี้ ว่ามันสิผ่านบ่ถ้าเบิ่งตัวพุ่น หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย <laughs> น้ำหนักก็บ่ปานใดยางมันเบา น้ำหนักก็บ่ปานใด แต่ว่าก็ถือว่าผ่านอยู่ ถ้ามันนี่มันสิหนักกว่านี้ เอาล่ะ นี่ดึงตัวนี้ ดึงมาหาเจ้าของปั๊บ เมื่อเขาดึงปุ๊บ มันเหี่ยปั๊บเขาก็ฟ้าวปล่อยตัวนี้เลยมันก็สิ ปากนกแก้วมันก็สิงับขึ้นคือเก่า บ่ต้องไปดึงแม่ดึงน้อยๆเนี่ย เนี่ยซ้ำนี่ซ้ำนี่พ้นแล้ว บ่ต้องไปใส่อิหยังมากมาย นี่ล่ะซ้ำนี่แหละ การเฮ็ดก็บ่มีหยังมากมายก็ นี่แหละต่อออกมาจากนี่ต่อจากนี่ออกมา ธรรมดา ให้มันบิดตัวนี้ ออกมานี่30กว่านี่ละเมื่อ25เซนนี่แหละ อันนี้ระหว่างซ่องนี่ก็ ระหว่างซ่องนี่ก็40หรือ35ก็ได้แล้วแต่ เฮาเอาจ้อเท่าใดมันแฮงยกขึ้นสูงตัวนี้ แฮงยกขึ้นสูง กระบอกนี่มันสั่น ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับเนาะ ยาง3เส้น ยางมันบ่หนักปานใดยางมันเส้นน้อย ก็ถือว่าผ่านอยู่ยกขึ้นสูงอยู่ขึ้นเสื้อ10ล้อได้พุ่นละนี่ ก็ถือว่าผ่าน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็บ่เทศให้เบิ่งแค่ซ้ำนี้ล่ะ ก็ ซ้ำนี้นะครับเนาะสวัสดีฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อตึงลูกอีสานคือเก่าล่ะครับ สวัสดีครับผม